สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นโคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า บิ๊กวันเก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะพูดคุยหรือว่าทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับโดยที่ โดยเฉพาะที่วางไว้อยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับจะ มีผ้ารอยเท้านะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ หรือจะมีในเรื่องของมีดเทพศาสตรานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าก็วางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่ามาให้ท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะครับขึ้นมานะ อ่าเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นไซส์ อ่าเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ไซส์ปากกานะ อ่าก็เรียกว่าเป็นมีดที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ มีดด้ามไม้ฝักไม้ไซส์ปากกาหาชมกันได้ยากนะครับเฉพาะใบมีอยู่ความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า นะ อ่านะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับประมาณนี้นะเป็นมีดที่ อ่าเขาเรียกว่า ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าที่สำคัญนะครับก็เป็นมีดขนาดจิ๋วขนาดเล็กแต่ก็ภายในใบก็ตอกไปด้วย ลายแล้วก็เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า ตอกแบบไหนอย่างไรนะครับเอาไว้นะครับนะ นี่นะครับก็ให้ท่านได้ดูเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะครับนะ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอก็มีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ มาทำการเผยแพร่นะครับให้ท่านได้ รับชมนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะให้ท่านได้รับชมนะ ก็ แต่ที่ผมได้เก็บและก็ได้มีเอาไว้นะครับมากที่สุดนะก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นเป็น เขาเรียกต้องเรียกว่าเป็นสายตรงนะครับนะสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะโดยเฉพาะก็คือทางด้านมีดหมอก็ถือว่า ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมเอาไว้ค่อนข้างที่จะพอสมควรต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็เมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่า ดีหรือว่ามีประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะ หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า เก็บข้อสงสัยอย่าเก็บปัญหานะครับเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถาม อของท่านนั้นก็ Nakarin มีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เวลาถามเข้ามาก็คือปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ อ่าหากไปตอบคำอื่นเนี่ยก็จะไปเป็นปัญหานะครับนะ อ่ากันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ อ่าเป็นมีดขนาดจิ๋วเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะแต่ก็ภายในใบนี้ตอกเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับนะ เอาไว้นะเรียกว่าเป็นมีดที่ หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ มีดจิ๋วแต่ก็มาตอกลายนะครับนะ หน้าเกี้ยวนะครับเอาไว้นะครับที่สำคัญนั้น ใน ตัวนาคนะครับหรือว่าบนใบมีดนั้นจะลงอักขระเอาไว้ค่อนข้างที่จะ เต็มไปหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า ภายในนั้นมีอักขระนะครับนะอะไรยังไงเอาไว้บ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป ดูอักขระนะครับก็อยากให้ท่านลองมาไล่ดูนะครับนะ ความเขาเรียกว่า เป็นธรรมชาตินะครับนะของมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะอีกด้านหนึ่งก็จะเต็มไปด้วยอักขระเช่นเดียวกันนะครับนะใบนิดเดียวนะ อ่า สองจุดห้า เท่านั้นเองนะครับแต่ก็แทบจะไม่มีพื้นที่ที่จะให้ว่างเลยนะครับนอกนั้นจะเต็มไปด้วยอักขระทั้งหมดเลยนะ อ่าเอาละนะครับเรามาลองดูนะครับว่านะ อ่าเมื่อท่านชมในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับนะ อ่าหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะครับนะของ ใบนะครับนะ อ่าก็ท่านได้เห็นว่าความเป็นธรรมชาติความเก่าความเป็นจริงนะครับนะอ่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับที่นี้เรามาดูในเรื่องของอักขระนะครับนะ อ่าเรามาดูด้านนี้ก่อนนะครับตรงลายหน้าเออฝั่งหน้าเกี้ยวก่อนนะ อ่าตรงหัวนาคนะครับตรงหน้านาคนั้นจะต่อคำว่ามะอาอุนะ อ่าเป็น อ่า อักขระที่มีมนต์ขลังมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวนาคนั้นนะครับก็จะเป็น เท่าที่ผมดูแล้วมีอักขระทั้งหมดสิบหกตัวนะครับในตัวนาคก็หมายความว่าเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะ อ่าตอกเอาไว้นะครับจะตอกคำว่า อ่านามานะอะนะครับนะ อ่านกนอะนะครับนะกอนอะนะอะกะอังนะ นี่นะครับนะก็จะตอกเอาไว้ทั้งหมดนะ อ่านะครับนะนามานะอะนกนกะ กอนอะนะอะกะอังนะครับนะก็จะตอกเอาไว้ส่วนบนหลังนาคนั้นจะตอกคำว่านามาพะทาเอาไว้นะครับเป็นธาตุสี่นะ เป็นธาตุสี่นะครับนะก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าตอกเพื่อให้เกิดความ เข้มขลังมากขึ้นนะครับนะเติมความ แน่นเข้าไปอีกนะครับนะ อ่าก็อยู่ในหลังนาคนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับส่วนตรงหางนาคจะตอกคำว่าอารังพุทโธเอาไว้นะครับนะ อ่าก็เป็นอักขระที่ มีความเข้มขลังมากๆเลยนะครับที่สำคัญนั้นจะเติมไปด้วยตัวอุขนาดใหญ่นะครับส่วนตรงโคนมีดนั้นจะตอกนะครับคำว่าพระปิตาไว้นะครับนะ อ่านี่ก็นะ ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะจะไปเร็วหน่อยนะครับนะก็เนื่องจากว่า จะใช้เวลานะครับนะไม่เยอะนะครับจะใช้เวลาไม่เยอะนี่นะ อีกด้านหนึ่งจะตอกนะครับตรงโคนมีดเนี่ยจะเห็นว่านะครับนะเป็นอักขระ พระเจ้าห้าพระองค์นะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ แล้วก็เติมด้วยตัวอุนะครับเอาไว้เช่นเดียวกันนะส่วน ที่เห็นนะครับที่มีสองแถวข้างบนนะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วเป็นมงกุฎพุทธเจ้านะ พระคาถามงกุฎของพุทธเจ้านะครับนะก็เป็นอิโสเรือนเตี้ยว่ากันง่ายนะ ก็หมายความว่าได้ย่อเอาบทอิโสทั้งหมดนะครับนะได้มาไว้ในมีดเล่มนี้เหลือไว้เพียงสองแถวเท่านั้นนะครับนะจะต่อคำว่าอิติปิโส วิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอินะครับนะอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะ อ่าก็จะตอกนะครับนะเอาไว้ อ่าที่สำคัญนั้นตัวอุขนาดใหญ่ก็อยู่บนปลายแหลมของมีดนะครับนะ อ่าเพื่อตอกเขาเรียกว่า ย้ำนะครับนะให้เกิดความ เข้มขลังนะครับนะ ใช้ได้ตั้งแต่โน้นนะครับนะเมตตามหานิยมไปยันมหาอุดนู่นแหละนะ ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันมหาอุดนะครับนะมีดเล่มนี้นะเป็นมีดเป็นไซส์พกพานะครับนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ แบบนี้นะครับนะเอามาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยมนต์ขลังนี่นะ อ่านี่ครับนะงดงามมากนะครับหน้าที่สำคัญท่านมาพินิจพิจารณาดูนะครับในเรื่องของความเก่าคาบใครความ เป็นจริงนะครับนะความเป็นธรรมชาตินั้นสูงมากนะครับนะ อ่าก็ทุกท่านนะครับนะเวลาเข้ามานะครับนะหากท่านไหนกำลังมองหานะครับอยากจะเช่าหาบูชานะครับเรียนตรงๆนะครับก่อนเช่าหาบูชานั้นต้องดูให้แน่ใจนะครับนะดูให้มั่นใจก่อนนะครับหากยังไม่มั่นใจก็ ยังไม่ต้องเช่าหาบูชานะครับนะก็เนื่องจากว่าเวลาเช่าหาบูชาไปแล้วก็จะเป็นเป็นปัญหาเป็นประเด็นนะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับนะ อ่าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเขาเรียกว่า อ่าบูชาไปด้วยความเคารพนะครับด้วยความ อ่าเขาเรียกว่า มีความเชื่อมั่นนะครับนะมีความรักความศรัทธาในบารมีของท่านว่ากันง่ายนะครับนะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้ดูนะครับสันมีดจะเป็นสันปลาหมอนะครับนะ นี่นะอ่ามีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะสันมีดจะหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่าเล็กแต่จิ๋วนะครับเขาเรียกว่าอ่า จิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะครับนะเล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยนะ อ่านี่นะครับมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะมนต์เสน่ห์ของ อ่ามีดเล่มนี้นะครับนะก็เรียกว่าเต็มไปด้วยมนต์ขลังเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะพอเราดูในส่วนของเขาเรียกว่าภายในนะครับนะ ภายนอกนะครับต่างๆไปแล้วก็อยากให้ท่านดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะนี่นะครับนะภายในของฝักครับเมื่อที่ ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็น ภายนอกนะครับเป็นภายนอกของฝักนะ แต่ก็อยากให้ท่านได้ชมในส่วนของ ภายในบ้างนะครับภายในบ้างนะ ทางนอกที่ท่านเห็นว่าเก่าอยู่แต่ก็ข้างในนั้นมีความเก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลต่างๆนะ อ่านี่นะครับก็มาให้ท่านได้ชมนะครับเมื่อดูแล้วก็อยากให้ ชมทุกจุดนะครับนะทั้งนอกและทั้งในนะ อ่านี่นะครับเป็นมนต์เสน่ห์นะก็มีความ เก่ามีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่สิบสองกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อว่าท่านจะ เป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่า ดีหรือว่ามีประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็ไม่อยากเก็บปัญหานะครับไม่อยากให้เก็บปัญหาไว้นะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก อ่าเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ